มาเจอแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้หมายเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้จะมาลงปลาค่อครับพี่น้อง รอบที่แล้วลงปลากด บ่ได้เรื่องครับ มื้อนี้เปลี่ยนแผนครับ มาลงปลาค่อครับ เหยื่อมื้อนี้จะเป็นจิ้งหรีดครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมจะฟ้าวใส่ครับ มันยิ่งมืดครับพี่น้อง นี่ครับ หมายก็จะเป็นแอ่งน้ำปลาครับ ปลาค่อก็สิหลายเนี่ย ฟังเสียงนี่ก็กุบกับกุบกับอยู่พี่น้อง ก็สิสูตรเก่าครับ เสียบหลังคือเก่าครับพี่น้อง เสียบหลังคือเก่าครับ จิ้งหรีดบ่หลายครับมื้อนี้ เลี้ยงไว้ตายหมด บ่รู้ว่ามันเป็นหยังมันจึงตายเร็ว โอ้ คือเสียบบ่เข้า เหยื่อลอยครับ ให้มันลอยน้ำแดงๆ จังหน่อยครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวมันจะมืดครับ เดี๋ยวจะพายามครับพี่น้อง ใส่ยังบ่แล้วครับพี่น้อง เบ็ดเหลือบักหลายเลย หาหม่องใส่ยากครับ มันฝั่งชันครับ ย่างกลับมา ย่างกลับมาเห็นปลาตัวหนึ่งครับ กินเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยครับ แหกหมานครับ โอ้ พอได้ป่นอยู่ครับ ส่ำนี้ก็ป่นอิ่มครับพี่น้อง แต้มแรกครับ เก็บไปก่อนครับ โอ้ หาหม่องใส่ยาก ฝั่งมันชัน ไปครับ เก็บปลาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้มารอบเช้าเลยครับ เมื่อคืนนี้ใส่แล้วก็ย่างกลับ ได้ตัวหนึ่งแล้วก็กลับบ้านเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นรอบเช้าเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันทรงเงียบๆ ครับเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็ตี 5 กว่าๆ แล้วครับ โอ้ เงียบ ทรงเงียบครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าสิมีโตพอให้ได้ป่นบ่ ขาตั้งกล้องก็หาย นี่ใส่ฮวกครับตัวนี้ เบ็ดสัก นี่คือเงียบครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ตามเบ็ดมาที่เบิดแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ตายครับ แต้มที่สอง หลังจากตั้งแต่เมื่อคืนครับ เมื่อคืนได้แต้มหนึ่ง แต้มที่สอง ตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าตายครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้มาเบิ่งครับ เดี๋ยวเก็บปลากันครับ เงียบหลายครับรอบนี้ บ่คือช่วงไอ้ฝนมันตกใหม่ครับ ตอนนี้มันเบิดฤดูกาลมันบ่ นี่ก็เงียบกริบ เหยื่อยังอยู่ครับ ปลามันก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่กิน สวบกุบกับกุบกับอยู่นำปลานะครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่กินเบ็ดครับ ซุมมาตีเบ็ดกะบ่เห็นมันกินครับ <coughs> สิเบิดแล้วล่ะครับ เบ็ดเป็นร้อย ถืกปลาอยู่สองตัว อันนี้ก็บ่ถืกครับ หอยยำยองยำแยงอยู่ครับ แต่ว่าเหยื่อหล่อนครับพี่น้อง บ่มีคลิปสิลงครับ มาหาถ่ายคลิป แต่มันก็บ่ได้ตามที่เป้าตั้งไว้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิให้แต้มส่ำนี้แหละครับ ไว้ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ ช่องอื่นเขามื้อละสามคลิป ช่องผม 3 อาทิตย์ คลิปหนึ่งก็ยังบ่ได้อยู่ <coughs> เบ็ดเบิดแล้วครับ เหลืออยู่สามคัน เงียบกริบ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เก็บของกลับบ้านก่อนครับ นี่ครับบรรยากาศ ปลาหลายครับ แต่มันบ่กินเบ็ด อู้ น้ำลึกด้วยนี่ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ